โอกาสทองของชีวิต คิดดูมันอยู่ไม่ไกล
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ของดีที่ไขว่คว้าได้
ข้างหลังดีนะครับ
ช่างดีต่อใจนักหนา
ได้ยินยกมือ
เซซามีนอยู่ทางซ้ายกระชายขาวอยู่ทางขวา
ไม่มีคำว่าแพ้หากเราได้เริ่ม
มหัศจรรย์ธรรมชาติ
ประธานภูมิใจมากๆเลยที่มีคนใหม่เข้ามาทุกรอบอย่างมากมายนะคะผลที่เรารับมาทั้ง 8 ปี เรารับจริงไหมคะ
ไปดูได้เลยครับอดีตเป็นยังไงครับผู้รับเหมาครับอยู่เพชรบุรีนี่จังหวัดเพชรบุรีบ้านผมครับมาบ้านเหมือนมาบ้านเขา
แสงขึ้นยืนหนึ่ง ขอ ไม่ยอมถอย ไม่ว่า ปลายขอบฟ้าหรือยอดดอยไม่เกินหัวใจนักสู้
ช่วยทุกคนให้รวย
ช่วยคนป่วยให้หาย
ช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่
ช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่
สวัสดีครับผมอานิวฟีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมเมธาวลัยนะครับมาร่วมงานนะครับ Star Camp ของบริษัท SAPP888 นะครับ2วัน1คืนต้องบอกว่าบรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะฮะวันแรกนะครับเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแบบถูกวิธีนะครับให้กับ star ดวงใหม่นะครับต่อด้วยนะครับงานพิธีมอบเข็มนะครับให้กับ star ทุกดวงนะครับที่มาร่วมงานวันนี้มากกว่านะครับต้องบอกว่าบรรยากาศนี่เยอะมากนะครับปิดท้ายด้วยตอนเย็นนะครับเป็นการเฉลิมฉลอง Luxury Night Party ให้กับดาวทุกดวงนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ต้องบอกว่ามากกว่า 500 ดวงเลยนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่2นะครับต้องบอกว่าเป็นงานสัมมนากับการก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง Crown Diamond นะครับจะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานขนาดไหน หรือมีไฮไลท์อะไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ไม่ว่าล้มมาจากไหน
อยากตั้งตัวก็มาที่นี่
บริษัทแซฟมาเพื่อช่วย
ให้โอกาสคนตั้งใจดี
สินค้าไม่เคยขาด
การตลาดก็ไม่เคยเปลี่ยนคนดีขยันหมั่นเพียรต้องมาที่แซฟ
คนดีขยันหมั่นเพียรต้องมาที่แซฟ ทำง่ายจ่ายจริงสินค้าดีจริง
แซฟคือของแท้ครับ
ทำง่ายจ่ายจริงจริงสินค้าดีจริง เราคือของแท้ค่ะ บริษัทของคนไทย เครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย
บริษัทของคนไทยเครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย เราคือธุรกิจของแท้
บอกพ่อแม่ว่ามัน
ทำง่ายจ่ายจริงสินค้าดีจริง
แซ่บคือของแท้ค่ะ
ทำง่ายจ่ายจริงๆสินค้าดีจริง
เราคือของแท้
นั่งอยู่กับที่ไม่ได้ถือว่าเป็นของจริงนะครับ ด้านหน้าเรามีอยู่นะครับ ยืดเส้นยืดสายก่อน
บริษัทของคนไทย เครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย
บริษัทของคนไทย
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ ข้างหลังดีนะครับ ได้ยินยกมือครับผมนาราพัฒนพิมพ์นะครับในนามของตัวแทนแซฟ888เขาให้มาเปิดงานวันนี้ซึ่งเปิดบ่อยมากนะครับงานนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรีแลกซ์นะครับสบายสบายดีไหมครับ เพราะว่าเห็นมาจากทั่ว ทุกทิศของประเทศไทยกันเลยวันนี้นะครับมีใครที่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนบ้าง แถวนนท์ไหมนนท์มีไหมครับ นนท์น้ำขึ้นแล้วนะครับ
โอกาสทองของชีวิต คิดดูมันอยู่ไม่ไกล ของดีที่ไขว่คว้าได้ ช่างดีต่อใจนะ
ไม่มีคำว่าแพ้หากเราได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากเราได้ค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากเรายังต้องพึ่งพา ไม่มีคำว่าดีกว่า หากเราไม่ตั้งใจมนัสรัตนพลสวัสดีครับ ไม่มีอะไรผมก็หาพวกนะครับ อยู่บนเวทีรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
มีของดีๆอย่างนี้เราก็ต้องมาช่วยกันขยายต้องให้มันกว้างมันไกลทั้งหญิงและชายใช้กันทั่วหน้าทั้งเซซามินงาดำกระชายขาวดำสรรพคุณนานาของดีที่มีคุณค่ามันต้อง
กว่าจะลุกก็ต้องผ่านการล้ม กว่าจะคมก็ต้องผ่านการ ทื่อ กว่าจะสำเร็จก็ต้องผ่านการฝึกปรือ กว่าจะมีชื่อก็ต้องผ่านการอดทน เพชรแท้แม้เปื้อนโคลนเลนยังเป็นเพชร เพียงแค่เช็ดคราบไข่ก็ใสสุข หากคุณ เป็นเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไปสวัสดีครับ
ตัวมันอยู่ไม่ไกล ของดีที่ใครคว้าได้ ช่างดีต่อใจนักหนา ช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย ทั้งทรัพย์สินกายใจ โอกาสทองของชีวิต คิดดูมันอยู่ไม่ไกล คุมทรัพย์หนึ่งเดียวในดวงใจ จากดาวสู่คราวในวัน อาเตล่าดีอาเวสกี้ก็ดีคอฟฟี่โกยิ่งดีเบอร์รี่เอ็กยิ่งดีใหญ่เลยอาชาจามเบอรี่ยาสีฟันสบู่คาเวียร์ของที่ดีๆอย่างเนี้ยมันต้อง ช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย เพื่อสุขภาพไว้ใจ ประธานแสนแปดแปดแปด
ช่วยคนป่วยให้หาย
ช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่
ไม่ว่าเรามาจากไหน
อยากตั้งตัวต้องมาที่นี่
10 วันรีบจ่ายรีบจ่าย
ปลดล็อกโบนัสง่ายมากต้องมา
ต้องมาที่แซ่ บริษัทของคนไทยเครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย
บริษัทของ
อบอุ่นมากคิดถึงพวกเราทุกๆคนเลย
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนนะครับ
โดนแซวแล้วโดนแซวแล้ว
เมื่อกี้บอกมาว่าวันนี้จะไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างล่าง
สวัสดีค่ะ ดีใจมากๆเพราะอะไรคะเพราะว่า สตาร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำเร็จตำแหน่งแรกเลยของแซฟแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ประธานภูมิใจมากๆเลยที่มีคนใหม่เข้ามาทุกรอบอย่างมากมายประธานเนี่ยอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นบริษัทมหาชนจำกัดก็ 20-30 ปีละนะคะไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจอื่นๆเลยมุ่งมั่นไปอย่างเดียวเพราะว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นทำจริงนะคะผลลัพธ์จริงได้จริงนะคะทีนี้ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาโฟกัสตัวเองนะคะว่าบางท่านเนี่ยอยู่มาตั้งแต่บริษัทเปิด นะคะคำพูดหรือลมปากบางครั้งการที่เราไปฟังคนอื่นเขาโจมตีหรือว่าไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจเราว่าบริษัทของเราอ่ะดีหรือไม่ดีจะฟังจากลมปากเฉยๆก็ไม่ได้มันต้องดูผลนะคะผลที่เรารับมาทั้ง8ปีเรารับจริงไหมคะ สินค้าเราดีจริงไหมคะ เรา เป็นเรียกว่าผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะ เราหายเราแข็งแรงจากสินค้าของแซฟ
ไปดูได้เลยครับอดีตเป็นยังไงครับผู้รับเหมาครับอยู่เพชรบุรีนี่จังหวัดเพชรบุรีบ้านผมครับมาบ้านเหมือนมาบ้านเรา นี่พี่น้องเราลูกหลานเพชรบุรีทั้งหมดนั่งอยู่ในนี้ครับตบมือให้ตัวเองด้วย
หลายคน ก้าวไปไม่ถึงเส้นชัย เพราะใจ แอบคิดว่าไม่มีทางแสงขึ้นยืนหนึ่ง ขอ ไม่ยอมถอย ไม่ว่า ปลายขอบฟ้าหรือยอดดอยไม่เกินหัวใจนักสู้ แล้วเธอ มีใจที่เข้มแค่ไหน ถ้าคิดจะสู้ไป ตามฝัน
ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าล้มมาจากไหน
อยากตั้งตัวก็มาที่นี่
บริษัทแซฟมาเพื่อช่วย
ให้โอกาสคนตั้งใจดี
สินค้าไม่เคยขาด
การตลาดก็ไม่เคยเปลี่ยนคนดีขยันหมั่นเพียรต้องมาที่แซฟ
คนดีขยันหมั่นเพียรต้องมาที่แซฟ
ทำง่ายจ่ายจริงสินค้าดีจริง
แซฟคือของแท้ครับ
ทำง่ายจ่ายจริงๆสินค้าดีจริง
เราคือของแท้ค่ะ บริษัทของคนไทย เครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย
บริษัทของคนไทยเครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทย เราคือธุรกิจของแท้
บอกพ่อแม่
ไปไม่ลุกมาแล้วจะเสียดาย คนนี้แล้ว
ย่อมก่อเกิดศรัทธากล้าสร้างสรรค์เป็นคนรวยนั้นไม่ยากหากฝ่าฟัน เราเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตพวกเราทุกท่านครับใครปรบมือดังๆขอให้รวยเป็นเศรษฐีเลย ขนาดนั้นเลยเหรอฮะพี่ นะครับขาหันไกลค้างหรือเปล่าครับ อ่ะไปแล้วครับพวกเราครับพวกเราครับผมมีสูตรสำเร็จในเรื่องของความสำเร็จนะครับผมชื่อโค้ชโทนี่นะครับจริงๆแล้วผมอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมานานมากกว่า35
แซบขึ้นยืนหนึ่ง ท้อก็ไม่ยอมถอย
เราทำได้ คุณทำได้ ฉันทำได้ เราทำได้ คุณทำได้ ฉันทำได้ เราทำได้ โอเค ผู้นำที่ทรงพลัง ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันยิ่งใหญ่ได้ด้วยตัวฉันเอง ชีวิตฉัน ฉันรับผิดชอบเอง 100%ฉันคือเศรษฐีเงินล้าน ฉันคือเศรษฐีเงินล้านคือผู้นำที่ทรงพลัง ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันยิ่งใหญ่ได้ด้วยตัวฉันเอง ชีวิตฉัน 100%ฉันคือเศรษฐี ฉันคือเศรษฐีเงินล้าน ฉันคือเศรษฐีเงินล้านยอดเยี่ยมมากใคร Peak stage ให้สุดๆของชีวิตเลย เอาวันนี้พวกเราอยากสำเร็จในชีวิตนะครับสูงสูง Peak stage ครับพวกเราครับ พร้อมแล้วนะครับพวกเราครับ อย่าอยู่เฉยๆครับพวกเราครับอย่าอยู่เฉยๆครับ Peak stage ครับ คนสำเร็จทุกคนนะครับ เขาจะทำเรื่องนี้พวกเราครับเอา peak ดีมากสวยงามมากครับ
ไม่มีท่านไม่มีเราในวันนี้ถูกไหมครับ จากผู้แนะนำถูกไหมครับ วันนี้แซฟ88นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์สำหรับตัวผม ยิ่งตัวผมเองแล้วเนี่ยจากการเชิญมาระยะเวลา1 ปีแล้วเราไม่สนใจเลย เสียโอกาสมากเลยครับ ถ้าเป็นวันนั้นเป็นวันถึงวันนี้ ผมรู้งี้แล้วทำไปตั้งนานแล้วนะแซฟ88นะครับ อาจจะเป็น Crown Diamond ไปแล้วด้วย
คนจะแก่งจะกล้าต้องผ่านความอดทนสวัสดีครับ ชีวิตคนเรามันไม่ยาวไกลเหมือนกับทางรถไฟ นะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนไหว้ครูก่อน นะครับต้องขอขอบคุณท่านประธาน ชานนท์คณินพัฒนาพินและประธานหญิงประธานแม่นะครับของผมเองนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มาเจอสิ่งเหล่านี้
คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ค่ะอดีตไม่ว่าเราจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกนี้ต่างหากเราจะเลือกที่จะเป็นใครค่ะสวัสดีค่ะ
ปรบมือพร้อมส่งเสียงกรี๊ดครับ
ขอสวัสดีดวงใจที่รักแซ่88ก็ขอสวัสดีสตาร์ทั้งประเทศไทยและบัดนี้ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ของการอบรมนะครับ วันนี้ อยากจะบอกพวกเราว่าสนุกไหมครับ2 วัน 1 คืนสนุกไหมครับ ผมเห็นบรรยากาศถึงการที่เราเข้ามาตั้งเมื่อวานนะครับมันสนุกสนานมากถ้าไอ้ความสนุกสนานนี้เปลี่ยนไปเป็นการทำงานได้น่าจะเป็นเรื่องดีครับ ขออนุญาตแก้ข่าวนิดหนึ่งที่น้องผิงบอกว่าท่านประธานถอนทุกครั้งให้ใช้เหยื่อ นะครับคำว่าเหยื่อคืออย่างนี้ครับทุกวันนี้ประธานก็ใช้เหยื่อทุกวัน ที่บริษัทแซฟ888ไม่ว่าจะสาขาที่สำนักงานใหญ่หรือสำเพ็ง2ใครเข้าไปแล้วได้รับประทานเหยื่อไหมครับ ทุกคนต้องดื่มกาแฟฟรีไหมครับ นั่นแหละครับที่ประธานเอาเหยื่อให้ท่านทั้งประเทศไทยครับเหยื่อครับ ผมไม่เคยหวังเลยว่าที่ผมให้ไปผมจะได้อะไรกลับมาไม่เคยคิดครับเพราะผมคิดว่าเราให้ไปก่อนดีไหมครับ ดีไหมครับอันนั้นคือท่านประธานทำการตลาดแทนพวกท่านไหม ถ้าของเราไม่ดีจริงกล้าโชว์ไหม กล้าไหม วันนี้เพชรบุรีขับรถกลับไปร้านข้าวแกงมีเป็นตับเห็นไหม ร้านไหนอร่อยมั่งไม่อร่อยรู้ไหมเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ เดี๋ยวนี้ก็ดูด้วยตาเปล่าก็ไม่ได้นะครับเห็นรถจอดเป็นตับคิดว่าเราคิดว่าร้านไหนที่มีรถจอดเยอะน่าจะอร่อยจริงๆตอนที่เขารับสมัครคนนะครับคนที่ทำงานที่ร้านจะเป็นกุ๊กจะเป็นคนเสิร์ฟจะเป็นคนอะไรคนไหนมีรถเขาถึงจะรับตอนที่ร้านที่เปิดใหม่ๆครับเขาต้องให้เอารถมาจอดข้างหน้าให้เต็มเป็นตับพอเข้าไปในร้านเอ๊ะไม่มีใครเลยมีรถของพนักงานบ้างอะไรบ้างเต็มไปหมดอันนี้เราก็โดนเขาหลอกไหม อันนี้เหยื่อไหม เหยื่อไหม เหยื่อถูกไหม
ตาจากความรู้สึกว่ามันคือความจริงหรือเปล่าคือความจริงใจหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นการแสดงละครหรือเปล่าอันนี้เรารู้อยู่แก่ใจนะคะก็ จริงๆแล้วเราก็ทำแบบนี้มาตลอด
8 ปีแล้วนะ
8ปีนะคะ
แสดงโรงนี้มาแบบนี้8 ปีแล้วนะ
แล้วเราก็เหนียวแน่นกันเราก็รักกันเหมือนเดิมนะคะทุกท่านที่มาก็ยังเห็นหน้าเดิมๆบางท่านนะคะเวลาประชุมไม่เห็นเพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่เวลาเรามีจัดงานหรือจัดรวมอย่างเงี้ยมาทุกครั้งเลยเนี่ยอุดรอุบลนะคะมาไกลๆหลายๆจังหวัดต้องขอปรบมือและขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับก็วันนี้ก็อยากจะบอกพวกเราว่าท่านประธานดึงแขนแล้วเห็นไหมฮะ อยากจะบอกพวกเราว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาจากทั่วประเทศมาเลี้ยงมานอนกันที่นี่ผมคิดว่าทุกท่านถ้าไม่รักบริษัทคงไม่มาหรอกครับ ถูกไหมครับไอ้ที่แค่ผมเลี้ยงไปประมาณนี้แค่นิดหน่อยเองแต่เปรียบเทียบกับน้ำใจที่ท่านมาไม่ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ว่าน้ำคิดแทนก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไร เกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในหนึ่งโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีทางไม่ถึงเส้นชัย เพราะใจ แอบคิดว่าไม่มีทาง ที่จริง ไม่มีอะไรมากกว่า ถ้าหัวใจเธอมันเข้มพอ ให้โลกจดจำว่าฉันเอง แสงขึ้นยืนหนึ่ง
สวัสดีครับก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่ เรานะครับ จบกิจกรรมนะครับ Star Camp ของเรานะครับก็ สนุกสนานมากมายนะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ สมาชิกนะครับที่เข้ามาร่วมงานนะครับที่ให้ความสำคัญกับงานในครั้งนี้นะครับฉลองตำแหน่ง Star นะครับแล้วก็บริษัทนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า กิจกรรมดีๆอย่างนี้จะมีอยู่ต่อๆไปนะครับแล้วก็ในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ เขาใหญ่ทริปนะครับที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยนะครับที่มาร่วมกัน เขาเรียกว่าอยู่ในประวัติศาสตร์ในงาน Star Camp อีกครั้งหนึ่งที่นี่นะครับสนุกมากสนุกมากครับก็เดี๋ยวเรา เจอกันในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงาน Star Camp ของบริษัทSAPP888นะครับปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศนี่อบอวลไปด้วยความรู้นะครับที่บอกว่าอัดแน่นมาเลยนะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์นะครับมาถ่ายทอดให้กับสตาร์ดวงใหม่ทุกดวงเลยนะครับและไฮไลท์สำคัญปิดท้ายด้วยท่านประธานนะครับกล่าวตอกย้ำความมั่นใจให้กับนักธุรกิจนะครับวันนี้จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Crown Diamond จะทำอย่างไรนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูลดีๆนะครับก็สามารถติดต่อนักธุรกิจSAPP888ได้ทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วยทุกคนให้รวย
ช่วยคนป่วยให้หาย
ช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่
ช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่